เมื่อรู้สึกตัวอีกทีก็เห็นร่างของตนเองเมื่อหยุดยืนอยู่ใต้ร่มไม้ แต่ก็ไม่ทราบว่าตนมาอยู่นี่ได้อย่างไร จากนั้นจึงมองดูรอบๆตัว บังเอิญสายตากลับเหลือบไปเห็นถนนสายหนึ่ง ซึ่งเป็นถนนที่มีเส้นทางอันยาวเหยียดออกไปเบื้องหน้า บุญชู เหมาะเลย พญายมราชให้มารับ เธอได้ถึงที่แล้ว ธัมโมหะเว ลักขติธัมมชาลิง ธรรมนั่นแหละรักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีครับ พบกับเรื่องธรรมนำมาเล่า ขึ้นชื่อว่าชีวิตหลังความตายเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้ยาก หากคนผู้นั้นมิได้ประพฤติปฏิบัติแล้ว ย่อมไม่เชื่อในเรื่องของบาปบุญ และไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีอยู่จริง ในวันนี้เรื่องธรรมนำมาเล่า ขอนำเรื่องราวของนางบุญชู ที่ได้ท่องเมืองนรกมาเล่าให้ฟังเป็นธรรมทานนะครับ เหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ข้าพเจ้าได้ทำกิจวัตรประจำวัน นั่นก็คือเป็นครูน้อยประจำชั้น ณ โรงเรียนประชาบาล ตำบลสามโก อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ในวันนั้นมีความรู้สึกจิตใจไม่เป็นปกติ จนกระทั่งเมื่อสิ้นสุดการสอน ขณะนั้นเป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที เด็กนักเรียนได้พากันกลับบ้านแล้ว ข้าพเจ้าจึงเดินกลับบ้าน ซึ่งอยู่ห่างจากโรงเรียนไม่ไกลนัก จากนั้นจึงชำระร่างกายของตนและบุตร เมื่อเสร็จงานบ้านงานเรือนแล้ว จึงนำเสื่อมาปูนอนกับบุตรทั้งสองคน ในขณะนั้นเป็นเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ ต่อมาจึงหลับไหลไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ เมื่อรู้สึกตัวอีกทีก็เห็นร่างของตนเองเมื่อหยุดยืนอยู่ใต้ร่มไม้ แต่ก็ไม่ทราบว่าตนมาอยู่นี่ได้อย่างไร จากนั้นจึงมองดูรอบๆตัว บังเอิญสายตากลับเหลือบไปเห็นถนนสายหนึ่ง ซึ่งเป็นถนนที่มีเส้นทางอันยาวเหยียดออกไปเบื้องหน้า ด้วยความอยากรู้อยากเห็น จึงยกเท้าจะก้าวเดินไปถนนสายนั้น แต่ยังไม่ทันที่เท้าจะสัมผัสกับถนน ก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะได้ยินเสียงเสียงหนึ่ง คลับคล้ายคลับคากับคนพูดเสียเหลือเกิน โดยที่ดังออกมาจากทางด้านหน้าของตนว่า บุญชู เหมาะเลย พญายมราชให้มารับ เธอได้ถึงที่แล้ว หลังจากที่ตนได้ยินดังนั้น จึงได้ตอบกลับไปว่า ฉันไปไม่ได้หรอก พร้อมกับวิ่งหนีออกมาในทันที แต่กระนั้นชายทั้งสี่คนที่มารับตัวก็พูดขึ้นมาว่า ถึงเวลาแล้ว เธอไม่ไปไม่ได้ จากนั้นข้าพเจ้าจึงหันไปบอกกับเขาว่า ลงไปบอกกับนายเถิดว่าฉันพัดไปก่อนได้ไหมฉันไม่อยากไปตอนนี้หรอก แต่นายนิรบาลก็ตอบกลับมาว่า ผัดกับข้าไม่ได้หรอก เอ็งต้องไปผัดกับท่านเอง เมื่อหมดทางที่หลีกเลี่ยงจึงตอบกลับไปว่า ถ้าเช่นนั้นขอให้คอยฉันก่อน ฉันจะต้องไปบอกคนทางบ้านเสียก่อน เพราะที่ฉันมาเที่ยวครั้งนี้ไม่มีใครรู้ พอกล่าวจบเธอก็เดินเข้าไปภายในบ้าน พบว่าบ้านของเธอนั้นกลับสว่างไปด้วยตะเกียงเจ้าพายุ มีบรรดาชาวบ้านที่นั่งกันอยู่เต็มบ้านพร้อมกับร้องห่มร้องไห้ออกมาเธอจึงตัดสินใจขึ้นไปยังบันไดเพื่อไปหาสามีที่นั่งอยู่ข้างๆหมอ แต่ก็เกิดเสียหลักสะดุดชายเสื้อล้มลงไป หลังจากที่ลุกขึ้นมาได้ชาวบ้านใกล้เคียงที่มานั่งอยู่บนบ้าน ต่างก็พาวิ่งกันถอยหนีไปรวมตัวกันที่หน้าครัวทั้งหมด พร้อมกับตะโกนออกมาอย่างแตกตื่นตกใจว่า ครูครูครูฟื้นแล้ว นี่ครูไม่ตายหรอกหรือ ครูไม่ได้มาหลอกพวกฉันใช่ไหมจ้า อย่าได้กลัวฉันเลยฉันอยากจะพูดอะไรสักหน่อยเดี๋ยวฉันก็ต้องไปแล้ว พอเขามารับตัวฉันแล้ว ฉันอยู่ที่นี่นานไม่ได้ ฉันไม่อยากตาย จึงขอผัดกับเขาเขาก็ไม่ยอม เขาบอกกับฉันว่าให้ฉันไปผัดกับยมบาลเอง ฉันจึงจำเป็นต้องไป ฉันขอร้องทุกๆคนว่า ขอให้เก็บศพฉันไปสามวันก่อนถ้าฉันไม่กลับมานั่นก็หมายความว่าเขาไม่ยอมฉันจึงค่อยทำการเผาศพ พอได้ยินเสียงสุนัขหอนขึ้น นายนิรบาลกำลังเรียกตัว โนนเขาเรียกฉันแล้วฉันไปแล้วนะลาก่อนทุกคน นายเจกที่เป็นหมอแกจึงเอาธูปเทียนมาให้ข้าพเจ้าและก็บอกว่าให้ภาวนาคำว่าพระอรหัง ตอนนี้เองข้าพเจ้าเกือบจะหมดสติแล้ว หลังจากที่ภาวนาพระอรหังไปสองครั้ง ก็หมดสติวูบไป เมื่อรู้สึกตัวอีกทีข้าพเจ้าเองก็เดินอยู่บนถนนสายนั้นเสร็จแล้ว เรื่องราวยังไม่จบพบกับตอนต่อไปใน อี พี ที่สอง ฆราวาสท่องเมืองนรก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม และก็สามารถจะแชร์เป็นธรรมทานได้เลยนะครับ